เห็นมีขี้โกงมาหน่อยเห็นบอก
โกงยังไงพี่
ลูกบอลมาด้วย
อันนี้ไม่ใช่ครับลูกโป่งครับ
ผมวิ่งมาตั้งแต่ 17 ครับสบายครับ
โอ้โห
เอาหนังสือพิมพ์มาอ่านรอเลยครับ
วันนี้สุดยอดครับผมร้อยกว่าครั้งแล้วครับ
ถอดเสื้อได้ไหมถอดเสื้อได้ก่อน
จะดูถอดเสื้อไม่ดูไหมเอาดูดิดู
เริ่มสงสัยแล้วว่ามาแข่งเกมเราเล่นตลกกัน
เราดูได้เลยครับสุดยอดครับสองคนนี้
เฮ้ยมีหลอกด้วยเว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ มินตันนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาพบกับรายการบุกสนามเช่นเคยค่ะ รายการบุกสนามนะคะ เป็นรายการที่จะไปบุกสนามในโครงการ 100 สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทย เพื่อที่จะทดสอบฝีมือฝีเท้านะตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามของโรงเรียนศรีอยุธยาค่ะ
สนามฟุตบอลนี้นะคะ ก็นักเรียนของเราเนี่ยจะสามารถมีพื้นที่ในการฝึกซ้อมตอนช่วงเย็นนะคะ ใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ
มันคุณภาพดีครับ สนามก็สวย แล้วมีสีน้ำเงินด้วยครับ ชอบเลย
ตอนนี้เราอยู่กับทีม
ร่วมพัฒนาบ้านป่า FC ครับ
ทีมนี้เป็นมายังไงถึงได้มารวมตัวกันคะเนี่ย
พวกเราก็เป็นทีมของชุมชนร่วมพัฒนาบ้านป่านะครับจัดตั้งมาเป็นชมรมอีกย่อยหนึ่งย่อยมาเป็นชมรมกีฬา พวกผมก็เป็นทีมงานโค้ชครับเป็นผู้ฝึกสอนที่เอาประสบการณ์ที่พวกเราเคยได้รับมาส่งต่อรุ่นสู่รุ่นครับ
แสดงว่าต้องแบบเล่นมายาวนานมาก
ก็พอสมควรครับ
เฮ้ย ของท่านมีใครบ้างคะเนี่ยรอบนี้
เพราะนั้นคือโครงการหนึ่งที่เราจะหานักเตะฝีมือดีแค่ 16 คนทั่วประเทศ เพื่อได้ไปฝึกฝีเท้าที่ประเทศอังกฤษในสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับนอกจากที่เราจะได้เล่นฟุตบอลแล้วฝึกซ้อมฟุตบอลแล้ว เรายังมีโอกาสได้เรียนหนังสือในโรงเรียน Radcliffe College เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในเมืองเลสเตอร์ด้วยครับ
ของนั้นเรารู้สึกยังไงคะ
ก็
ได้เจอรุ่นใหญ่
ก็กล้ากลัวๆครับผม เห็นมีคิกโกงมาหน่อยเห็นบอก
โกงยังไงพี่
ลูกบอลมาด้วยในท้องนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โทษทีครับโทษที
อันนี้ไม่ใช่ครับลูกโป่งครับ
ลูกโป่งลูกโป่ง
เอาเข็มมาจิ้มเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าจะมีเกมอะไรบ้างพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ผมไปถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปกัน โอเคค่ะม เริ่มที่เกมแรกของเรามีชื่อว่าวิ่งเปรี้ยวขาลากค่ะ
เกมที่ 1 เราจะใช้ทักษะเลี้ยงบอลหนึ่งในทักษะพื้นฐานในการนำลูกไปทำประตู แต่กติกาของเรานั้นไม่ธรรมดา เราจะให้ผู้เล่นเลี้ยงบอลผ่านสิ่งกีดขวาง และถ่วงถุงทรายที่ขาครั้งละ 2 กิโลกรัม ทีมไหนเลี้ยงครบทีมก่อน ชนะไปเลย
เกมนี้มินตันเล่นด้วย
คนแรกเลยใส่ไหมถ่วงขา
แต่ไม่ใส่ถือเอา
ไปใช่ไหมแบกไหมแบกใส่ไหลไว้
โค้ชคะ
บอลให้จะออกมาหมดยังครับเดี๋ยวไปเอาหมอผ่าออกครับรอหมอก่อนครับ ครับ อย่านานครับหายใจไม่ออก โอ้ยอาจารย์
เมื่อต้นใส่ไง
ก็จะวิ่งอยู่แล้วใส่ไม่ได้ใส่อย่างนี้ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวผมบอกใส่ไง
ก็จะวิ่งสู้เด็กๆไว้ไหม
สบายครับ นี่เหมือนจะไม่ได้ใส่อะไรเลยครับเนี่ยผมวิ่งมาตั้งแต่ 17ครับ วิ่ง Messenger ครับ
เฮ้ยไม่ได้นะ
อันนี้ผมเข้าไปกวนได้ไหมนะไปแล้ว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 เป็นงานบทที่ผมเป็นงาน ถุงซ้ายรั่วเปล่าดูก่อนดูก่อนเอามาดูก่อนถุงซ้ายอะรั่วเปล่า
เขาไปแล้ว โทษทีโทษที ขอโทษครับผมขอโทษครับ
เอาบอลเลยครับ
โอ้ย ไอ้ปวดเขามากกี้เขาปวดเรา
ฝั่งนั้นแบบชิวมากอะ
เอาไปเร็วจะช่วยใส่ครับผม
ความหวังอยู่ที่กันความหวังอยู่ที่กัน
ลง
เฮ้ยป่วนเก่งอ่ะ เล่นใหญ่มากพี่ สูสีค่ะสูสีความป่วนเนี่ยสูสีค่ะ ป่วนทั้งคู่
ไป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 
เย้ ชนะแล้ว ก็รู้ทีมฝ่ายชนะแล้วนั่นก็คือ FoxHunt ของเรานั่นเอง บอกเลยว่าพอๆกัน ความป่วนพอๆกัน โอเคค่ะมาถึงเกมที่2แล้วนะคะ
เกมที่ 2 เกมนี้จะใช้ทักษะการรุกและการป้องกันประตู กติกาก็คือจะให้ส่งตัวแทนมาทีมละ2คน โดยที่แต่ละทีมจะต้องสลับกันรุกสลับกันป้องกันประตู ทีมไหนยิงเข้าประตู และใช้เวลาน้อยที่สุดถือว่าเป็นฝ่ายชนะ
อยากทราบว่าทีมนี้ส่งใครคะ ตัวแทน2คน
นี่ครับนี่หน้าเลยครับ
แล้วทีม FoxHunt ของเราส่งใครคะ
ตัวคาดหวังของทีมก้าวมาข้างหน้าสิโชว์ตัวหน่อยสิ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับผมเพื่อชุมชนครับผม
FoxHunt พร้อมไหมคะ
สู้ครับ
เพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไรดี เป้าหมายไม่ค่อยมีด้วยทีมเรา
เพื่อ FoxHunt ครับผม
เฮ้ย FoxHunt เอาหน่อยแล้วเว้ย FoxHunt เลยเอาหน่อย FoxHunt เลย
เอาไป บุกสนาม FoxHunt เฮ้ย
สู้
เอาแล้วจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้โห มาเอาบอลมาเอาบอล เฮ้ยเดี๋ยว
เกมรับ
ไปดิ
เกมรับ
ไปเร็วเฮ้ยส่งมา
ไปไม่เป็น
หลอกไปเร็วเร็วเรียบร้อยเฮ้ย
ไม่เข้า
ไปเร็วเร็วเร็วนี่ไม่ต้องรอเอาเลยเอาเลยเอาเลยเร็ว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 เรียบร้อย
กรรมการครับอย่างนี้ได้ไหมครับ
มัน
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันคนละลูก
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
บอลคนละลูกนะคะทุกคนมินตันไม่ให้นะยังไม่เข้าเวลาตอนนี้เวลายังเดินอยู่ เอาละครับเฮ้ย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  ถ้าก้าวผิดนี่คือแบบล้มนะอย่างที่เห็น โอ้โห
เหนื่อยมากเลยครับยังหายใจไม่อยู่เลยครับเนี่ย เหนื่อยมากสนุกมากครับ
ทีนี้เราอ่ะจะเป็นบุกแล้วเปลี่ยนตัวไหมคะ
เปลี่ยนไหม
ไม่ต้องถามออกมาเลย
ไม่ต้องถามออกมาเลยถอดแล้วเนี่ย โอ้โหแน่นไปไหมเนี่ยเลือดจะเดินไหมเนี่ย
เฮ้ยดูจากไซส์แล้วเรากินขาด
ดีมากเลยครับสองคนนี้สุดยอดครับผมเพราะว่าตัวเขาหอม
ตัวเขาหอม
ครับเพื่อวิ่งเร็วครับเราดูได้ไหมครับสุดยอดครับสองคนนี้
เฮ้ยมีหลอกด้วยเว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวดูได้ไหมครับสุดยอดครับสองคนนี้
โอ้ยสับเสร็จรอดต่อเลย
ฟ็อกฮันเราก็ได้ไปอีก1แต้มค่ะตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมด2แต้มแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเรามีเกมที่3ค่ะ
ว่าไง ว่าไงแฟนคลับดีมาก ไม่มีใครเลยไหนลองเขาดิ เอาว่าไง
มาถึงเกมที่ 3 เกมตัดสินของเราแล้วค่ะ เพราะเกมนี้ 3 แต้ม
ครับ
มาถ้าพร้อมแล้วเราไปต่อที่เกมที่ 3 กันเลยค่ะ
มาถึงเกมสุดท้าย เกมนี้ต้องใช้ทักษะการเดาะบอลหนึ่งในทักษะฟุตบอลพื้นฐาน กติกาก็คือเราจะให้แต่ละทีมเดาะบอลและถือน้ำแข็งไปด้วย ถ้าผู้เล่นในทีมทนต่อความเย็นไม่ไหวก็ส่งต่อให้เพื่อนจนครบทีม ทีมไหนสามารถเดาะบอลและถือน้ำแข็งได้นานที่สุด ถือว่าชนะแมตช์นี้ไปเลย
เป็นไงเกมนี้น่าสนุกไหม
5ก้อนไม่พอสำหรับเราครับ
ทำไม
ปล่อยแล้วแตกปล่อยแล้วแตกครับ5ก้อนเตรียมมาเลย
เริ่มสงสัยแล้วว่ามาแข่งเกมหรือเล่นตลกกันแล้ว
ชนะได้เล่นก่อน
ชนะเล่นก่อนออกเลยดิออกเลยดิออกค้อนพี่ออกอะไร
ออกค้อนออกค้อน
โอเค
ชนะได้เล่นก่อน
ผมผิดอะไร
ได้เล่นก่อนนะคะใครคนแรกคะเนี่ย
ผมครับผมคนแรกเลย
เวลาจับอยู่นะฮะใครยังไหวอยู่ก็เอามาเดาะต่อได้ฮะ
ผมไม่อยากโชว์นานครับเรื่องพวกนี้
เฮ้ยโอ้โห
เย็นไหมครับ
สบายครับนี่ถ้ารู้ประวัติที่บ้านเขาแล้วจะหนาวครับ
ทำไมครับ
เจ้าของโรงน้ำแข็ง เป็นยังหนาวไหม
อ้าว
มุกเมื่อกี้เป็นมุกที่แบบว่า คอขาดบาดตายมากเลยแหละ ลงน้ำแข็ง ไม่ได้ไงเนี่ย
เอาโซ่โซ่ไว้ชาไว้เพื่อชุมชนไว้ให้โซ่โซ่
เอาหนังสือพิมพ์มาอ่านรอเลยครับ
เดินรอบเลยเดินรอบไปเลยเชือกโกงเดินรอบไปเลยเนี่ยสนามใหญ่
อันนี้คนสุดท้ายแล้วนะฮะ
ดีครับคนนี้สุดยอดครับผมร้อยกว่าครั้งแล้วครับครับดีๆครับผม
ถอดเสื้อได้ไหมถอดเสื้อได้
จะดูถอดเสื้อไม่ดูไหมเอาดูได้ดู ผม ไม่ต้องดูนั่น เรียบร้อยครับ
โอ้ยของมินตันมันจะเดาะขึ้นมาได้ไหมวะเดี๋ยวขอลองดิ
ถือนานๆเดาะไม่ต้องห่วงห่วงถือก่อน
โอเคได้พี่
เสร็จยังครับกองเชียร์ผมรอกดดันอยู่กองเชียร์ กองเชียร์เสียงเลย
จับเวลาเอา
ปล่อยสิโอ้โห โอ้โห เอ้ยเรา3 คน 4 คนกลับดีกว่ากลับดีกว่าเอ้ย เดี๋ยวพี่เก็บบอลให้แป๊บนึงเก็บบอลให้ ต่อน้องต่อเลยเอาต่อ
โอ้โห มือแดงอ่ะ
เอามาถือให้เร็วเปลี่ยนเลยเปล่าเปลี่ยนเลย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 เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
ไม่เป็นไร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 
พี่ก็พี่สู้สู้
เปลี่ยนได้แล้วครับเพราะแค่นี้ผมก็ไม่เหลือภาคพ้นแล้วครับ
เอ้ยใครก็ได้มาหน่อยมาหน่อยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว สบายอย่างนี้สบาย
โอ้สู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 ้ เฮ้ยเฮ้ย
มาว่ะ เฮ้ย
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 ยังนะฮะยังนะครับยังไม่ไว้หน้าพวกผมอีกนะครับ
โอ้เย็นนะ นี่เป็นไงนั่งเดาะด้วยชิวๆนั่งเดาะด้วย
ไปพวกเรานั่งรอครับนอนรอพวกเราชนะอยู่แล้วตามสบายเลย
นะฮะ นะฮะ
ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร
เริ่มเย็นละ
เฮ้ยพอแล้ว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 
โอ้โหพอแล้วพอแล้วไปเลยเฮ้ย มินตันจะสรุปเวลานะคะแต่ละทีมว่าแต่ละทีมเนี่ยทำได้กี่นาทีนะฮะทีมนี้ทำไปทั้งหมด2นาที43วิค่ะทีม FoxHunt ทำเวลาได้ทั้งหมด5นาที 37 วิ
โอ้เราน้อยกว่าชนะครับ
เข้า
โอ้เราน้อยกว่าครับเวลาเราน้อยกว่าครับ
เราน้อยกว่า ครับผมทีมร่วมพัฒนาบ้านป่าชนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปสู้กันในเกมต่อไปครับไม่เป็นไร
เอาไปครับผม
หมดแล้วค่ะ
เอาหมดแล้วโอ้โห
อ๋อหมดแล้วเหรอมันเสียดาย
โอ้ยมีเด็กกรี๊ดด้วยเราไม่บ้านไหนบ้านไหน
ช่วยไหมพี่ช่วยจับ
โอ
มาผม้ช่วยพี่
ต่อไปก็คือการมอบฟุตบอลให้ EP นี้นะคะก็ต้องจบลงแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะก็ถ้าใครสนใจเกมสนุกๆแบบนี้นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube Channel King Power Thai Power พลังคนไทยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะบุกสนามเฮ้
ผมว่าโอเคนะครับกับกิจกรรมแบบนี้แล้วก็รายการดีๆแบบนี้ครับให้โอกาสชุมชนให้โอกาสเด็กๆให้โอกาส Academy ที่ไม่ได้มีโอกาสมากมายที่จะได้รับอุปกรณ์ดีๆแบบนี้ครับ
สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ได้อะไรหลายอย่างได้ลูกฟุตบอลไปให้เด็กๆซ้อมในที่ชุมชนครับผม
ขอขอบคุณ King Power ครับที่ จัดโครงการดีๆอย่างนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสให้กับเด็กๆน้องๆนักฟุตบอลในทั่วประเทศนะครับ